สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทางฮานอยมัดรวมนะคะ วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ทุกท่านค่ะ วัน อังคารค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้ก็คือเป็นการเจาะเด่นเนาะทุกคน เจาะเด่นวิ่งรูดนะคะ ทุกท่านขาส่วนใครไม่ชอบก็ ผ่านได้นะคะ ส่วนคู่ก็เป็นการหาความน่าจะเป็นตัวเด่นเอามาจากไหน ตัวเด่นใจก็เอามาจากฮานอยแยกแล้วทุกคนมันจะมีฮานอยมัดรวม ใจก็ยกตัวอย่างมาแล้วก็มาจับคู่ใหม่ให้นะคะ บางคู่ก็มีใน คลิปนั้น บางคู่ก็ไม่มีนะคะ ก่อนอื่นไปดูวันที่ยี่สิบสี่ทุกคน วันที่ยี่สิบสี่ใจให้เด่นเก้าและสี่นะคะ สี่วันนี้ไม่เดินเลยนะคะ ทุกคนน้อยเช้ามาอะไรไม่รู้นะทุกคน ดูผลยากนะคะ ทุกคนคะดูไม่ได้เลยน้อยเช้ากับน้อยท้องถิ่น นอย เอส ดี มาห้าศูนย์สองห้าเจ็ดหลุดนอยอาเซียนมาสามหกเจ็ดเจ็ดห้าหลุดนอยสตาร์มาสามเจ็ดสามหกสองหลุดนอยทีวีมาสี่หนึ่งศูนย์เก้าหนึ่ง เข้าเด่นเก้าทุกคนมันหลุดหลุดง่ายมากนะ คนไม่ใกล้เลยนะคะ วันไหนหลุด แล้วทีนี้เก้าไปเข้านอยไหนนะคะ สี่ในวันนี้หลุดหมดสี่นะคะ ทุกคนเก้าไปเข้านอยไอ ปกตินะคะสามเก้าเก้าสาม มือเขาพี่น้องมือหลุดกันหลุดง่ายคือกันนะคะมือใดกระพาถ้าพี่น้องหานอนได้ใจ ขอโทษขออภัยนะคะยี่สิบห้านะคะ จากที่คำนวณตัวเด่นเอามาจากนอยแยกก็คือได้หกมาหนึ่ง หกและหนึ่งนะคะ ทีนี้เรามาดูคู่ความน่าจะเป็นกันหกสามสามหก หกศูนย์ศูนย์หก หกห้าห้าหก หกเก้าเก้าหก หนึ่งหกหกหนึ่ง หนึ่งสามสามหนึ่ง หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งแปดแปดหนึ่งนะคะ คู่ตัวเด่นก็คือหกหนึ่งหนึ่งหกนะคะ คู่ที่ชอบนะทุกคน คู่ที่ชอบใจมักนะคะ มักหนึ่งแปดแปดหนึ่งมักบ่พี่น้อง มักค่อยตามกันเด้อพี่น้องเด้อบ่มักบ่ชอบก็ให้เลื่อนผ่านกันได้ สถิติแนวทางมีเขามีหลุดค่ะพี่น้องค่ะบ่ได้เขาทุกมือบ่ได้หลุดทุกมือนะคะ ใจก็ ขอให้ทุกทุกคนทุกทุกท่านนะคะ มีสติในการรับชมและรับฟังทุกคน แนวทางก็มีเข้ามีหลุด ใครรับได้ก็ตามกันต่อไป ใครรับไม่ได้ก็แค่เลื่อนผ่านแค่นั้นเองนะคะ ทุกคนเราโตๆกันแล้วนะคะ สำหรับแนวทางฮานอย ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฮานอยมัดรวม ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้สำหรับวันนี้ขอให้ เอฟ ซี โชคดีนะคะ สุขๆมันๆสุขทุกคนพี่น้องสวัสดีค่ะ